ฮะ
อ๋อ
คุณพี่ที่เป็นเสือเขาไปเล่นเป็น
อ๋อ
เขาไปเล่นเป็นเอ็ก
เอ็กซ์ต้า
ใช่
เป็นไอ้นี่ในในกองเมื่อวาน
ใช่คุณพี่คุณพี่ที่เขาแบบว่า
มีคนบอกว่าเที่ยงคืน
แสดงเป็นเสือวันนี้
เที่ยงคืนละพ่อในไลน์
ใครพ่อ
ไหนพ่อ
ใครพ่อ
ใครพ่อคุณ
ฮะ
ทุกคนมีคนมาเตือนว่าเที่ยงคืน
เออเที่ยงคืนมันก็แค่เที่ยง
เออ
เป็นเป็น
คืน
มีคนมาเตือน
เป็นเป็นทีมอะไรเขาเป็นใครวะเขาเป็น
พวกเราขยันไงเที่ยงคืนก็ยังอยากทำงานกันอยู่
เขาเป็นเสียงสวรรค์
เขาเป็นเสียงสวรรค์
เลยมั้ย
เขาบอกว่าเที่ยงคืนแล้วนะ
ขยันยิ่ง
เสียงสวรรค์ขยันยิ่ง
เออ
จะให้แฉไหมว่าชื่ออะไร
เอาล่ะ ใช่ออกมาซะดีๆนะ
เขาให้ออกมาซะดีๆนะ
ออกมาซะดีๆนะ
ออกมาซะดีๆนะ
ฉันไม่กลัวหรอกนะ
ดู live ใครอยู่ดอกมาซะ
เขาส่งมาว่า
หมูหมู
หมู
หมูเอ
หมูเองก็บอกหมูเอง
เอง เขาบอกตูเอง
หมูเองก็บอกงี้แล้วก็เล่น
หมูเองแบบนี้
ไหน
ท่า
ไหนไหนดู live ใครอยู่ออกมาซะ
เออ
เออบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แน่จริงก็มาดิมาเคาะเด้
เออแน่จริงก็
เออ
มาเคาะเด้
มาขอดีครับ
เออ
แน่จริงก็มาเคาะดิ
พวกเรานะมัน
กลัวปะล่ะ
ครับเออ
แรงนิสัยไม่ดีมากๆ
สักพักปุ้งปุ้งปุ้ง
เออ
เลยนะคะเราเนี่ยนะ
เฮาดองดองจริง
เขาเขาให้เกินได้นะคุณครับ
เออก็ได้กี่นาทีก็ได้กี่นาที
คุณ สิบห้านาทีครับ
เออ
เออเออเอาดิ
เอ อ
เออ
มีคนบอกตีสามได้ไหม
เดี๋ยวผมกางกดเลยครับเกินได้สิบห้านาทีเดี๋ยวผมเปิดกดเลยครับ
ไม่ได้
เออ
เออ รู้ป่าวนี่ใครเกตทวารหรือจัง
เออส่วนไง
สบัง สบังอ่ะ
สารบีบี
สลับพี่พี่
เออ
อย่ามาเหิมเกริม
เออ
น่าอัวมาก
มันยังไม่สิบห้านาทีเลย
น่าอัวมาก
อย่าเปิดอย่าเปิดฉันไม่กลัวหรอกนะแน่จริงพังประตูมันเลย
ใครจะกล้าสู้ข้าได้บอกเลยข้านอนแหละ
ฉันมีอิทธิฤทธิ์แรงกล้านะ
ข้าเป็นผีนะ
อย่ามา
ฉันกอดเขาแล้ว
เราต้องไปแล้วล่ะวะ
น่ากลัวค่ะ
ยังเที่ยงคืนหนึ่ง
น่ากลัวจริงๆค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยน้องคะน้องคะ
น้องคะน้องคะ
ไม่ขอค่ะน้องค่ะ
ไม่ขอค่ะน้องตายแน่ออกไปตายแน่ๆเลย
เธอเข้ามาไม่ได้หรอก
โซ
ล็อกเหรอล็อกเหรอ
นานา
ไม่ไม่รู้ไม่ได้
โซนานาเรานั่นแหละ
ล็อกป่ะล็อก
ไม่ได้ล็อกปะใครล็อก
ฉันไม่ได้ล็อก
คุณเข้ามาไม่ได้หรอกค่ะชี้ชัด
สรุปเอาหนุนค้อนทุบออกมาประตูจะออกไม่ออกไปแล้ว
ฉันไม่ให้คุณเข้ามาหรอกค่ะฉันจะไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆหรอกค่ะ
เขาเป็นอะไรคะเนี่ย
กันเขาบอกว่ากั้นหายใจครับช่วยได้
จริงเหรอเขาจะไม่เห็นเหรอ
ใช่เขาจะเขาจะ
เราต้องหุบ
เขาจะคิดว่าไม่มีคนอยู่ในห้องนี้
เสียงกันตอนเนี้ย
จริงเหรอ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยพร้อมกันปะไม่ให้หายใจก่อนเลย
เอาเอาใหม่
เอาไปหายใจหุบท้องท้องป่อง
หนึ่งสองสาม
อะไร
อะไรคุณเจ้
อะไรคุณเจ้
เข้ามาเดี๋ยวจะกลับกล้องเลยนะ
เข้ามาดิ เข้ามาจะเฉย
ฉันจะแฉ
ใครวะอ๋อ
มีไฟตรงนี้จ้า ปิดไฟก็มีไฟตรงนี้จ้า
โคตรดื้อโคตรดื้อ ก็มาดิครับ
เขาเข้าห้องมาได้เลยทุกคน
ก็มานี่ครับอย่าเบา
แล้วเขา
เสียงสวรรค์ขยันยิ่ง
จะเมาเมาเฮ็ดหยั ง
กะกะกะกลัวที่ไหน
ที่ไหน
เก่ง
ใจ
เกรงใจ
ใจหรอกนะ
หรอกนะ ใครใครว่าไม่กล้าเข้าไป
ไม่กล้าไปใจเลยตอนนี้
พี่
อะไรก็ยังวะ
จะได้ไหม พี่หนูขออยู่อีกวันได้ไหมอ่ะเลื่อนไฟบินได้ไหมหนูไม่อยากกลับบ้าน
ตอนนี้เขาเข้ามาจับตามองพวกเราแล้ว
เขาเข้า
ไปดีกว่าทุกคน
เขาบอกว่าถ้าอีกถ้าอีกนิดนึงไม่มา ไม่ปิดไลฟ์เขาจะเขาจะ
เขาจะเขา
เขาจะเป็นวีเขาจะวีนเจ๊อย่า
เขา
เออ
วีนนะ
เจ๊
เจยา
น้องนะ
อย่าวิน
วิน มาจากอะไรวะ
เจ๊อย่าวีนนะน้องนะ
เออ
มีอะไรค่อยๆคุยกันนะน้องนะ
มีอะไรค่อยๆคุยกันเราคุยกันด้วยเหตุผลนะ
ไหว้
ใช่นะ
ใจเย็นๆนะ
สา
นะ
นะน้องนะ
นะน้องนะ
เออนะน้องนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประกาศเลยนะโหลด
บอ
นะน้องนะ
มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ
ไปแล้วทุกคน
เออ
เขาบอกว่าไหนเด็กดี ก็เด็กดีนี่
ก็เด็กดี
ก็เด็กอ้วนมันดูไม่ดีมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จริงไหมคะคุณพี่จริง
เออจริง พยักหัวงึกๆเลย
นะน้อง
อุ้ยน้องตุ๊กแกมาแล้วบ๊ายบายทุกคน
โอ้ยมีตุ๊กแก จริงที่นี่มีตุ๊กแก
ฉันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่
วันก่อนลงมาอาบน้ำตอนตีสองได้ยินตุ๊กแก
ถือไม้แขวนเสื้ออยู่แน่ๆ
เจอกันนะพี่หนึ่งนะ
มา
บ้าเปล่าพูดมาเหมือนตาเห็น
บ้าเปล่าเออ
บาบาบิดาบิดาเห็น
อืม
นะน้องนะใจเย็นๆไม้แขวนเสื้อนะวางไว้
นะน้องนะ
เออ
น้องใจเย็นๆนะน้องนะ
เออ
มาจากไหนวะเนี่ย
น้องไม่ต้องมาคุมก็ได้นะน้องนะเดี๋ยวพี่ไปเองเนี่ยสักห้า
เออเดี๋ยวพี่ไป
เออ
เดี๋ยวพี่ก็
เอง
เที่ยงคืนมันก็แค่นาฬิกานะน้อง
ไปนะน้องนะ
พี่รู้เวลานะ
นะเออ
ถ้าเราเหยียบทุกคนไม่มีใครรู้นะน้องนะ
น้อง ใช่ใช่
ถ้าเรา
นะครับนะครับ
มันจะจบที่ห้องนี้
ใช่นะน้องนะ
นั่นน้องนะ มันจะจบที่ห้องนี้นะ
ไอ้บราเอ๋ย
กำแพงห้องก็ขาวแต่ทำไมห้องมันมืดจัง
ห้องดำหรือเปล่า
คุณพี่พูดอย่างนี้คุณพี่ออกมาเลยเหรอ
เออคุณพี่ออกมาเลยคุณพี่พูดอย่างเงี้ย
คุณพี่ออกมาเลยคุณพี่พูดอย่างเงี้ย
มาเจอกันเลยดีกว่า
มาเจอกันเลย
มาเจอกันหน่อยดินะน้องนะ
ว่าคุณพี่เนี่ย
มาเจอกันหน่อยเนาะ
เรืองแสงหรือเปล่า
เรืองแสงแล้ว
ว่าคุณพี่เรืองแสงหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอ
ใช่นะนี่เราทำเพื่อแฟนคลับทุกคนเลยคือ
เออ เราทำเพื่อแฟน
นะน้องนะ
จริงๆอ่ะเราอยากไปแต่ห้านาทีด้วยเราแบบเราเหนื่อยเว้ยแต่แบบเพราะเราคิดถึงแฟนคลับใจจะขาดร้อน
คลับเลยนะเนี่ย ใช่ใช่ ใช่แต่แบบ ใจจะขาดร้อนๆเลยอะแล้วแบบคือเออมันก็แบบไม่ได้แบบเล่นโซเชียลมานานอะนะน้องนะ
ๆอืม นะน้องนะน้องต้องเข้าใจนะน้องนะ
เออต้องเข้าใจว่าคนมันเรียกร้องเยอะนะน้องนะ
เจ้าปวด
มันมีคนเรียกร้องพี่อะนะ
เออพี่แบบทำอะไรไม่ได้จริงๆอะนะน้องนะ
เออจริง อืม
อืม
มันมีคนคิดถึงนะ
เออ
ทั่วราชอาณาจักรนะน้องนะ
หิวอ่ะ หิวอีกแล้ว
เออฉันรู้สึกหิวอ่ะ
เอ้ย
ไปปะล่ะ นะน้องนานี่มันมาจากไหนนะ
เจยาวิน
ก็คือพี่คนนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเจยาวิน
หมายถึง เนี่ยเจที่ถือไม้แขวนเสื้ออยู่เนี่ย
เฮ้ยโคตรเข้าอ่ะเจ๊อย่าวีนอ่ะ
เจอย่าวีนนะน้องนะ
คือโกรธนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
เออ
เพราะว่ามีมีแฟนคลับอยู่ไง
เพราะว่ามี
เขามีกล้อง
นะน้องนะ
เราตั้งกล้อง
ใช่
ใช่ค่ะทุก
อยู่
ถ้าคุณพี่ลุกขึ้นมาเป็นนิดเดียวกลับกล้องทันที
คน
เออฉันจะหัน
เลย
อืม
กล้องไว้ใส่คุณพี่เลย
จะให้คุณพี่เป็นมิสพันทิป
ฉันจะส่งโอ้ยแบบจะหมด
ฉันจะส่งคุณพี่ขึ้นมิสพันทิป
ฉันจะส่งคุณพี่ขึ้นสู่ยอดเสาเลยนะน้องนะ
ใช่เพราะว่าเหตุที่คุณพี่ไม่ทำตามใจแฟนคลับนะน้องนะ
เออใช่ ประชากรเรามีเยอะนะน้องนะ
นะน้องนะ
ที่ขาลายก็คือโดนฟาดนั่นเอง
อยากหน้าเรียวปะ
ยังไงอะ
ต้องไลฟ์แบบนี้
อย่างนี้หรอ
หน้ามันจะยกขึ้น เลยแก้มมันจะลง
โทรศัพท์จะคว่ำนะน้องนะ
อืมไปไหนไปไหน
ชาลีลานั่งนั่ง
ไปเอามีดบอก
เจ๊ไปไหน
ไม่ทันกิน
ไปเอามีดบอก
เจ๊ไปเอามีด
เจ๊ไปเอามีด
ดิฉันนางสาวธิราดูแลโชคอนุญาตให้เอาอีโต้ฝันไปค่ะ Happy
Day
Day
birthday to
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 you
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 เอาวันเกิดก็ไม่บอกโถ
เขาไปเอามีดแล้ว ตำรวจ
ไม่ใช่นะไฟเปิดไหนวะ
เปิดไหนอะไฟยังไงเปิดไฟ
ไฟเปิดตรงไหนอะ
คุณตำรวจค่ะเขาจะไปเอามีดมาฟาดฉันค่ะ
ยังไง คุณตำรวจ
คุณตำรวจค่ะจะแจ้งค่ะจะจะแจ้ง
จะจะแจ้งเขาจะไปเอามีด
จะจะแจ้งจะจะจะแจ้งค่ะ ความฝันมันไกลไปไหมนะนะน้องนะ
ฉันว่าเราทำงานหนักเกินไป
ทุกคนช่วยด้วยมิติพิศวงมันทำให้เราเป็นว่า อุ๊ยแต่แบบ
ผู้หญิงสองคนนี้เคยเป็นบ้า
บ้า
แล้ว
แต่เฮ้ยฉันได้กินชาบู
หัวเธอหรือเปล่า
หัว หัวตัวเองไงก็เพิ่งไปกิน
เออน่าจะใช่
เฮ้ยฉันหิวอ่ะกินขนม
มาไง เออ
ใครตดปะเนี่ย
แต่แบบหลังจากที่อยู่ในกองนี้แล้วฉันรู้สึกว่า
เฮ้ยฉันไม่ได้สอนนะ
ฉัน เล่นมุกได้ไหลลื่นขึ้นนะน้องนะ โดยเฉพาะมุกเสียวๆนะน้องนะมี
ฉัน
นะ
เต็ม
ก็ได้
น้องนะ
เลยนะ
กินอยู่เหมือนกัน
ใครตด
ใครตด
อุ๊ยไม่ใช่ฉันนะน้องนะ
อ้าวฉันไม่ใช่ฉันจะให้เธอดู
หรือว่า
หรือว่าเขาตดแล้วเขาทิ้งเขาทิ้งบอมไว้
เข้าหลังออกไปก่อน
เขา เขาวหลังไม่ต้องทิ้งเออเขาหลังแบบ
อย่าทำกันแบบนี้นะน้องนะ อย่ามาลมแก้กันนะน้องนะ
ขมคอนะน้องนะ
เขาทิ้งบอมไว้ให้เราอะโหแผนมันร้ายวะ
ของฝันจะเป็นไปได้ไหมนะ
แผนมันร้ายจริงๆ
นอกจากจะไลฟ์เลิกไลฟ์ช้ายังใส่ไลน์เขาอีกบอก
เฮ้ยแต่ฉันได้กินตรงเนี้ย
ฉันได้กินจริงๆอะ
หรือว่า
ไม่ใช่ฉัน
เธอ ไม่ใช่ฉัน
ฉันได้กินจริงๆ
จริงๆฉันไม่ได้โตใครตดเป็นกลิ่นชาบู
ฉันไม่ได้ตดนะเมื่อกี้ถ้าฉันตดอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้ตด
ถ้าฉันตดอ่ะ
ไม่ใช่กลิ่นชาบู
ฉันจะออกมาแล้ว
แต่ใครจะตดไปกินชาบูอะ
ถ้าจะตกเป็น เออ
ฉันว่าข้างน้อง
ข้างน้องอะไร
ข้างนอกข้างนอกกับน้อง ผสมกันเป็นข้างน้อง
หรอเออเอออาจจะมีใครกินชาบูข้างนอก
เออน้องอาจจะกินชาบู
อย่าง
นะน้องนะ
ใส่เสื้อไปกินชาบูเคยฟังไหม
นี้นี่เอง
ที่เป็นเวอร์ชันเด็กใส่เสื้อไปกินชาบูไปใช้ก็ใช้สบู่
ชาบู
ควงแขนไปกินสาบูไปใส่กระใส่สาบู น้องร้องผิดนะน้องนะ
แล้วมัน
อย่าให้พี่สอนนะน้องนะพี่เนี่ยแม่นเนื้อที่สุดแล้วนะน้อง
แบตจะหมดนะน้องนะ
ชาทีเนาะ
จะบ้าตายราย
จะบ้าตายรายวัน
อ่ะพี่พี่พี่คนนั้นเขาไลน์มาจะบ้าตายรายวัน
เออ
เอาอักษรย่อให้เขาไหม
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวได้พ้นสภาพกัน
เออ
หมายถึงเราเนี่ยแหละผลมาก
โอ้ใช่
นะน้องนะ
จำเขาจำเขาแค่ว่าเขาคือเสียงสวรรค์ขยันยิ่ง
เขาคือมีดอิโต้ฟันกัน <laughs> น่ากลัวไปมาก
นะน้องนะ
ปิดไลน์ได้แล้วนะน้อง
ปิดไลฟ์ เขาบอกว่าปิดไลฟ์ได้แล้วนะน้องนะ
โอเค
ก็ปิดดีแล้วก็ค่อยไปไลฟ์ต่อเลยจี
ไปแล้วไปแล้ว โอเค สักหน่อย
เอาละเอาละ
ทุกคนไปเจอกันในไอจี
เอาดิเอาดิเอาละเอาดิเอาเลย
อุ้ยเธอ แต่ก็ถ้าในไอจีอ่ะ เห็นนะน้องนะเลยนะผู้บริหารบริหารนะน้องนะ
โอ้ยเขาหลับแล้ว เขาหลับแล้วนะน้องนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคบายบายนะน้องนะ กอดก่อนกอดก่อน
อุ้ย
คิดถึ
ยิมีนะ
งนะแต่ชิไม่บางคิดต่อข้างนอกสูงจืดจินซูซู
อยากร้องเพลงอ่ะไปขโมยไม้น้องร้องด้วย
อู้ของการที่คิดถึง
โอ้ยอะไรขนาดนั้น
โอเคนะพี่ไปแล้วนะน้องนะบ๊ายบาย
เปิดในไอจี
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด